สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ดีเจมะตูมนะสวัสดีเพื่อนๆใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ทุกคนนะครับ วันนี้มะตูมก็ มางานวันเกิดเพื่อนสนิทคนนึง แล้วก็ไม่ได้มาคนเดียว ตอนนี้มีแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งเราไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย แล้ววันนี้และแต่เรามีกระแสพูดกันมาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วขอเราเชิญ น้องสาวสุดสวย
ไฟดับยอง
พี่สาวสุดสวยมาดิอีเหี้ยมาดิดีเจหมูค่ะสวัสดีหมู FC ด้วย
เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนจับมือกันมา
อย่า
แต่งงานตามชาคริตกับวุ้นเส้นไม่ใช่ เราสองคนมาคุยเรื่องเกาเหลา ซึ่งมีคนบอกว่าเราสองคนเกลียดกัน เราสองคนแบบว่า เราสองคนมีปัญหากันซึ่งจริงๆแล้วใช่ไหมใช่
ใช่มีปัญหากัน
ไม่มีปัญหากันก็ไม่ได้เกลียดกันไม่ได้เกลียด
<laughs> ใช่มีปัญหากันไม่ได้เกี่ยวกัน
ไม่ได้เกลียดกันเราสองคนรักกันรักกันเนาะแล้วหมูก็เป็นคนที่น่ารักมากเจอครั้งแรกก็สนิทกันเลย หมูก็แล้วจะบอกว่าหมูเป็นคนที่กินเหล้าเก่งมากเล่น3 ขวดกินหมดไปแล้วคนเดียว
ฮะ เนาะนี่ก็เวอร์เกินไป
แต่เราสองคนไม่มีอะไรกันแล้วหมูพูดมั่งสี่ดอก
กูไม่มีบทหรอกกูเมา
เมาแล้วหมูได้
<laughs> ไม่แต่เราก็รักกันโอเค
รักกันเป็นมาออกสื่อ
ไม่ได้สร้างกระแสทิชชู่ด้วยดอกเนี่ย
ไม่ได้ fake เลยนะไม่ได้ fake เลยนะมันต้องสวยกว่าใช่ไหม
จริงเขาคุยในบีบีไม่ก่อนในนี้เขาคุยในบีบีกันแล้วอะไรเงี้ย
เราคุยกันใน BB เราได้เสียกันแล้วใน BB แต่เราสองคนรักกันจริงๆไม่มีปัญหา
ก็ส่งเสียงข้างก็ส่งกันแล้ว
ใช่แล้วตอนนี้เราสัญญาว่าเราจะทำคลิปออกมาสัญญาคลิปอะไรอะ
แสดงคลิปนี้ไงอีดอก
คลิปนี้เราก็ให้ทุกคนพวกที่มันแบบว่าคอยปั่นให้เราทะเลาะกันจะได้ดูว่าเราสองคนไม่มีปัญหากันรู้เรื่องโอเคไปแล้วบ๊ายบาย
เออใช่